สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกานะคะ แขกและก็คุณอัดบุญนาคค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่ม
ครับ
นะคะ อย่าลืมติดตามพวกเรา
ใช่
ในโฆษณารายการเรายังมีแต่เฉพาะวันอาทิตย์นะคะแต่ว่า
มีแต่เฉพาะวันอาทิตย์นะครับแล้วก็หน้าคุณคำผกาก็ยังเป็นหน้าคุณครูแสนเชยสุดเฉ่มอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับก่อนไปเกาหลีนะฮะหลังจากทุบหน้ามาเป็นคุณคำผกานี้แล้ว
ก่อนทำศัลยกรรมหรือเปล่าคะคุณอัด ก่อนไปเกาหลี แต่ถ้าทำศัลยกรรมแล้วได้เท่านี้ดิฉันควรไปเกิดใหม่ดีกว่าไหมคะคุณอัด
<laughs> ก็หมอทำสุดฝีมือแล้วได้แค่นี้นะครับ
<laughs> คุณอัดคะ
วันนี้เราจะขออนุญาตท่านผู้ชมหน่อยหนึ่งว่าวันนี้เราจะไม่ตอบจดหมายทางบ้านนะฮะเนื่องจากว่าเรื่องที่เราจะคุยวันนี้ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย
ค่ะ ประเด็นเราจะแตกยิบย่อยมากเลยคุณอาจก็ข่าวฮอตมากเลยค่ะ
ยิบย่อยมากนะครับ ใช่
ข่าวจากมติชนออนไลน์นะคะ
ครับ
วันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ
อืม
2555 นะคะ เด็กมหาวิทยาลัยเกษตรเล็งล่าชื่อค้านระเบียบแต่งกาย
อืม
ด้านองค์กรนิสิตชี้ควรภูมิใจชุดพระราชทาน
อืม
เป็นยังไงคะคุณอาจขอดูรายละเอียดของข่าวนิดนึง
ครับก็คือว่า
นะคะค่ะ
ทาง เกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะก็คือเขาก็จะมีเรื่องประเด็นที่ว่าการตั้งกฎของชุด นิสิตขึ้นมานะฮะแล้วก็มันก็จะมีหลายๆข้อที่แบบว่าตอนที่ยังเป็นร่างอยู่นะฮะที่พอเสนอขึ้นมาแล้วมันก็แบบว่ามีความย้อนแย้งแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปไหมรวมถึงมีการตัดคะแนนหรือบทลงโทษที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ๊ะมันเกินไปหรือเปล่านะฮะว่า สำหรับผมเองนะฮะในความส่วนตัวของผมกะอีแค่ เครื่องแบบเนี่ยทำไมจะต้องถึงทำขนาดนั้นมีการถึงว่าขั้นตอนว่าเรียกผู้ปกครองตักเตือนแล้วก็ถึงขั้นแบบว่าขั้นสูงสุดที่แบบว่าไล่ออกหรือถอดจากการเป็นสภาพนิสิตเลยนะฮะ
คุณอาจแน่ใจนะคะว่าเรากำลังพูดถึงมหาวิทยาลัย
ใช่ครับผมก็สงสัย
ไม่ใช่อนุบาลหมีน้อยที่ไหนในกาแล็กซี่นี้ในจักรวาลค่ะ
<laughs> ความจริงผมคิดว่าอนุบาลหมีน้อยหรือโรงเรียนมัธยมเนี่ยการแต่งกายผิดระเบียบผมก็โทษก็ไม่ถึงขั้นนั้นมั้งครับ
ก่อนที่เราจะมาลงรายละเอียดกันค่ะคุณอาจว่าการล่าชื่อค้านระเบียบการแต่งกายนะคะแขกอยากจะให้ดูข่าวนี้นิดนึงนะคะ
อืม อืม ครับ ครับใช่ว่า ชุดนักศึกษาไทยเนี่ยติดอันดับ ชุดเซ็กซี่นะฮะ
คุณอาจอ่านสิคะเนี่ย
สื่อต่างชาติยกให้เครื่องแบบชุดนักศึกษาของประเทศไทยเป็นเครื่องแบบที่เซ็กซี่ที่สุดเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจหรือน่าอับอายกันแน่
สรุปแล้วชุดนักศึกษาของไทยมันคืออะไรกันแน่แต่แขก
อืม
อ่านนะคะความคิดเห็นค่ะ
แต่จริงๆเดี๋ยวขอผมพูดนิดนึงว่า
ค่ะ
จริงๆที่เขาเรียงมาเนี่ยคือ มีชุดนักศึกษาไทยเท่านั้นที่เป็นชุดเครื่องแบบของมหาวิทยาลัยนอกนั้นคือเป็นชุดเครื่องแบบของมัธยม
ก็อยากจะให้รู้กันไว้ในที่นี้นะคะว่ามีแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่เรามียูนิฟอร์มหรือว่าเครื่องแบบสำหรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะในโลกนี้ไม่มีที่ไหนนะคะที่บังคับให้นักศึกษาใส่เครื่องแบบไม่ใช่บังคับให้นักศึกษาใส่เครื่องแบบค่ะไม่มีมหาวิทยาลัยในประเทศไหนในโลกนี้นะคะที่มีเครื่องแบบนักศึกษาอาจจะมีเกาหลีเหนือมั้งคะคุณอาจ
ครับ อืมก็คือชุดที่เป็นมหาเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการนิยมนะฮะที่ยังจะมีอยู่
ก็แต่ความคิดเห็นของคุณภูริพัฒน์นะคะเมธนากุลซึ่งเป็นนิสิตปีหนึ่งคณะมนุษยศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเสรีเกษตรศาสตร์นะคะ
ครับ อืม อืม ใช่ ครับ
ให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจมากและแขกทึ่งมากว่านี่
ใช่ครับผมก็ชอบความคิดเห็นนี้มาก
เป็น
ใช่
ความคิดเห็นของนิสิตปีหนึ่งนะคะบอกว่าในมหาวิทยาลัยมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับกฎนี้คนที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่คิดว่ากฎไม่สมเหตุสมผล
ของนิสิตปีหนึ่ง อืม
และเป็นการลิดรอนเสรีภาพ
ใช่
เพราะการให้แต่งกายชุดนิสิตก็ถือเป็นเรื่องผิดอยู่แล้ว
ใช่
นะคะทุกคนแต่ทุกคนยอมรับได้ขณะที่การออกกฎหมายยังเพิ่มความร้ายแรงเข้าไปอีกโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเหยียดเพศเพราะในกฎระบุว่าหากมีการแต่งกายข้ามเพศจะถูกหัก5 คะแนนส่วนความผิดอื่นๆอย่างการพับแขนเสื้อของนิสิตหญิงการใช้หัวเข็มขัดผิด
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ อืม
ไม่ใส่เสื้อไว้ในกางเกงถูกหัก1คะแนนนะคะแล้ว นิสิตคนนี้นะคะคือนายภูริพัฒน์เนี่ยให้ความคิดเห็นต่อไปที่น่าสนใจก็คือว่าชุดนักศึกษามีความสำคัญอย่างไรนะคะเขาบอกว่าพวกเราเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่สนใจระบอบประชาธิปไตยและเล็งเห็นปัญหาทางการเมืองในปัจจุบัน
ครับอืม ครับ
โดยเฉพาะเยาวชนส่วนใหญ่ที่ยังไม่ตื่นตัว
อืม
ทางการเมืองสภาวะเช่นนี้อาจก่อให้เกิดความล้มเหลวทางบริบทสังคมการเมืองในอนาคตนั่นก็
ใช่ อืม อืม ผมชอบความเห็นนี้มากเลย
แสดงให้เห็นว่าคุณภูริพัฒน์เนี่ยเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการบังคับหรือการ
ใช่ การการแต่งชุดนักศึกษา
ให้มี
อืม
ชุดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เชื่อมโยงกับระบอบอำนาจนิยม
ครับ อืม อืม
และอำนาจที่เป็นเผด็จการ
ครับอืม
แต่มีอีกความคิดเห็นหนึ่งคุณอาจน่าสนใจมากเช่นเดียวกันบอกว่าเคยได้ยินคำว่าชุดนิสิตพระราชทานไหมครับ
อืมครับ อืม อืม
ประวัติศาสตร์ของเรากว่าที่จะมีชุดนิสิตมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานขอโทษค่ะ
อืม
มีประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างไรไม่ทราบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพิ่งจะตั้งขึ้นในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่2ด้วยนะคะไม่ใช่รอบแรก
<chuckles> เพิ่ง ไม่ ไม่ต้องอะไรฮะว่าระดับการศึกษาระดับอุดมศึกษาของประเทศไทยเองก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่นัก
100 กว่าปีไม่ต้องพูดถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งอายุไม่ถึง100
ครับ อืม
ปีแน่นอนเอ๊ะดิฉันจะโดนถล่มเหมือนครั้งศิลปากรอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
อืม น่าจะโดนถล่มนะฮะผมคาดว่านะฮะผมไม่เกี่ยวนะครับ
แต่คุณจะยอมรับความจริงนะคะว่ามหาวิทยาลัยของคุณไม่ได้เก่าแก่มากขนาดนั้นนะคะเรานิสิตเกษตรได้ชื่อว่าสวมใส่ชุดนิสิตพระราชทานควรจะภูมิใจในชุดที่สวมใส่อยู่โดยการแต่งตัวให้ถูกระเบียบตามที่ได้รับพระราชทานมาเด็กมหาวิทยาลัยอื่นเขาออกจะภูมิใจในชุดนิสิตของตัวเอง
อืม
แต่ ชุดนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นชุดพระราชทานจริงหรือไม่นะคะความเป็นมาของชุด นักศึกษาหรือว่าชุดนิสิตนะคะที่อยู่ในราชกิจจานุเบกษานะคะออกมาในปี
ครับ
2498 นั้นว่าด้วยเครื่องแบบนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะคุณอาจ
ครับ อืมเป็นพระราชกฤษฎีกา
เป็นพระราชกฤษฎีกา
อืม
ยังต้องถกเถียงกันอีกว่าเป็นชุดพระราชทานจริงหรือไม่แต่จะเป็นชุดพระราชทานจริงหรือไม่จริงยังไม่สำคัญเท่ากับเหตุผลนี้ค่ะ
อืม
อาจารย์เกษียรเตชะพีระนะคะได้แสดงความคิดเห็นผ่าน
ครับ อืม
Facebook ของอาจารย์ซึ่ง
อืม
เป็นความคิดเห็นที่เตือนสตินะคะสังคมไทยโดยรวมด้วยสำหรับแขกบอกว่า
ครับ อืม อืม
มีเหตุผลมากมายที่จะถกเถียงเรื่องเครื่องแต่งกายได้แต่ผมคิดว่าไม่เหมาะสมที่จะดึงสถาบันเบื้องสูงลงมาในความขัดแย้งอีกแล้ว
ใช่ อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างของการคิดไม่พ้นกรอบเสมือนยังอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทำให้เรื่องทุกเรื่องความขัดแย้งทุกอย่างไประคายเคืองเบื้องสูงทั้งหมดและแพร่ขยายความขัดแย้งในหมู่คนไทยร่วมชาติให้ลึก
อืม อืม อืม
รุนแรงแก้ยากกว่าที่ควรจะเป็นจากเหตุผลไปสู่อารมณ์จากความต่างเรื่องเครื่องแต่งกายไปสู่ความแตกแยกในชาติเดียวกันของพระสงฆ์นิกรของในหลวงด้วยกันดังนั้นขอทีเถอะครับหยุดและอย่าไม่ดีหรอกรักในหลวงอย่าทำแบบนี้เลย
อืม อืม ใช่ครับผมก็เห็นด้วยในฐานะที่เป็น ultra royalist นะฮะ
แต่ยังไม่ถึงขั้น hyper นะคุณอา
hyper ไม่ถึงขั้น hyper royalist นะครับ
ยังไม่ถึงขั้นค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
กลับมาเรื่องนะฮะร่าง ระเบียบชุดนิสิตของเกษตรศาสตร์นะฮะมันก็มี ร่างที่เขาส่งมานะฮะตามอีเมลหรือโพสต์ไว้ในตามเว็บบอร์ดต่างๆนะฮะก็พูดถึงรายละเอียดต่างๆว่ากรณีนิสิตชายกรณีนิสิตหญิงที่ว่ามีเรื่องอะไรบ้างอย่างสายเข็มขัดผิดระเบียบตัดคะแนนเท่าไหร่ไม่ทับชายเสื้อไว้ในกางเกงเสื้อนิสิตรับรูปกันไปอะไรเนี่ยฮะสิ่งเหล่านี้
ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้สิ่งที่เราจะพูดหลังจากนี้นะคะตั้งอยู่บน
อืม ครับ
ข้อเสนอ
อืม
ของเราสองคนนะคะที่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณภูริทัศน์นะคะว่าลำพังการให้มีเครื่องแบบนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะก็เป็นสิ่งที่ขัดกับปรัชญาข
ครับ อืม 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 ครับอืมของการเป็นมหาวิทยาลัย
องการเป็นมหาวิทยาลัยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วแต่ในขณะที่เมืองไทยนะคะยังดูเหมือนจะไม่ได้มีใครสำเนียกต่อข้อเท็จจริงอันนี้สักเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาดูกันว่า
ครับ อืม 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 ครับ อืม
ถ้าหากว่าอยู่ในกรอบของการมีชุดนักศึกษานะคะ
อืม
ในรายละเอียดของกฎระเบียบเนี่ยมันยังมีอะไรที่ดูน่าขบขันอีกบ้างคะ
ครับ ใช่ แต่ก่อนอื่นนะฮะว่าศูนย์ข่าวชุมชนของม.เกษตรศาสตร์ได้ชี้แจงถึงรายละเอียดเกี่ยวกับระเบียบการแต่งกายชุดนิสิตที่ได้เผยแพร่มาว่าเป็นแค่ร่างและยังเปิดรับคำวิจารณ์และให้ทุกคนช่วยกันปรับปรุง 2. เรื่องเพศได้ถูกตัดออกไปแล้วตั้งแต่วันแรกที่พิจารณา 3. เรื่องบทลงโทษก็ได้ถูกตีกลับให้กลับไปพิจารณาใหม่ตั้งแต่วันแรกที่พิจารณาเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเอามาวิพากษ์ได้เพราะยังถือว่าเป็นร่างสิ่งที่อย่างที่เราพูดไปว่าในเรื่องเพศนะฮะเรื่องการแต่งกายข้ามเพศหรือบทลงโทษระหว่าง
ค่ะ
เรื่องของนิสิตหญิงในเรื่องการใส่ชุดรัดรูปเกินไปกับนิสิตชายเนี่ยคะแนนต่างกันฮะนิสิตชายเนี่ยฮะเสื้อนิสิตรัดรูปเกินไปหัก1คะแนนแต่นิสิตหญิงถ้าชุดรัดรูปเกินไปหัก3คะแนนคะแนนที่หักระหว่างคะแนนของนิสิตชายกับนิสิตหญิงเนี่ยแตกต่างกันทำให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีอคติทางเพศเนี่ยเข้ามาอยู่ในการออกกฎนี้ด้วยนะฮะนี่ยังไม่นับเรื่องการแต่งกายข้ามเพศนี่ถูกหัก5คะแนนเลยนะฮะ
ใส่หัวเลยคือผู้หญิงใส่เสื้อรัดรูปเนี่ยโดนหัก3 คะแนนเพราะว่าพอใส่เสื้อรัดรูปแล้วคือเขาเนี่ยคิดล่วงหน้าคิดแทนใช้อคติส่วนตัวนะคะไปคิดว่าพอผู้หญิงใส่เสื้อรัดรูปแล้วเกิดการยั่วยุทางเพศ
3 คะแนน ใช่ อืม อืม ครับ อืม
ทั้งหมดนี้คิดเองเออเองหมดเลยนะคะคุณอัดคือคุณเห็นนมผู้หญิงแล้วคุณมีอารมณ์คุณก็เลยคิดว่าคนอื่นเห็นนมผู้หญิงแล้วจะมีอารมณ์เหมือนคุณ
อืม ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยหักคะแนนผู้หญิงมากกว่า
ใช่
มากไปกว่านั้นคุณอาจมันยังสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติที่เห็นว่าผู้หญิงที่ดี
อืม อืม
ในทัศนคติของสังคมไทยคือผู้หญิงที่จะต้องไม่มีเซ็กส์อะ
ครับ ไม่อวดเรือนร่าง อืม
เรือนร่างหรือว่าผู้หญิงจะต้องถูก desexualize ถูกทำให้ปราศจากเซ็กส์
อืม ให้ไม่ปราศจากเซ็กส์ขึ้นมา
ซึ่งถามว่าจริงไหมก็ไม่จริง
อืมก็ไม่จริง
คุณจะปฏิเสธ ความปรารถนาและอารมณ์ทางเพศของผู้หญิงประหนึ่งว่ามันไม่มีอยู่จริงได้หรือไม่
<laughs> ครับ ไม่ได้
นะคะ
อืม
แต่ทุกคนในสังคมนี้ในฐานะที่เป็นสังคม หรือว่าสังคมวัฒนธรรม
ก็ทำระดับที่เราชอบพูดกันนะฮะ
ศีลธรรมระดับเนี่ยนะคะทุกคนก็จะต้อง perform ทำประหนึ่งว่า
อืม
เพศกับผู้หญิงเนี่ย
อ๋อพูดไม่ได้อืม
ไม่อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือทัศนคติทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังว่าทำไมผู้หญิงเมื่อใส่เสื้อรัดรูปแล้วจึงถูกหักคะแนนมากกว่าผู้ชาย
อืม อืม ทำให้ผมสงสัยเหมือนกันนะฮะว่าในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยไม่มีภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาหรือไงนะฮะถึงสามารถออกกฎแบบนี้ขึ้นมาได้ นะฮะนี่ยังไม่นับนะฮะว่า
ค่ะ
ผมสังเกตดูข้อหนึ่งได้ว่าการใช้คนออกกฎเนี่ยเป็นบรรทัดฐานนะฮะว่าคนออกกฎเนี่ยก็คงจะเป็นอาจารย์แก่ก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับเราหรือแก่กว่าเราซึ่งอาจจะเกิดเติบโตในช่วงทศวรรษที่
ค่ะ
80 ที่เขาเป็นนิสิตนักศึกษาในยุคนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่ผิดระเบียบของเขาก็คือว่าเป็นแฟชั่นในยุคสมัยนี้ นะฮะอย่างเช่นกางเกงผิดระเบียบเช่นกางเกงยีนหรือกางเกงขาเดฟ
ค่ะ
ระบุไปเลยว่ากางเกงขาเดฟนะฮะว่าทรงผมบิด ย้อมผมสีฉูดฉาดหรือเสื้อนิสิตรัดรูปเกินไปคือคำว่าไอ้เสื้อนิสิตรัดรูปเกินไปเนี่ยถ้าเป็นยุคเราเนี่ยฮะตอนที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ย คงจะไม่มีกฎข้อนี้ออกมาแต่คงจะเป็นกฎข้อที่ตรงกันข้ามคือห้ามใส่ชุดนิสิตหรือที่ตัวใหญ่เกินไป
เพราะสมัยเราเป็นวัยรุ่นแฟชั่นที่มาแรงคือต้องใส่เสื้อ oversize
ใช่ เสื้อ oversize ใช่ฮะ
แล้วกางเกงเป็นจีบพอง
กางเกงก็ต้องจีพองแล้วก็ถ้าอย่างกางเกงนักศึกษาชายที่ผมใส่นี่คือว่าถ้าลมตีไม่เป็นแบบโจงกระเบนออกมาพองขนาดนั้นนี่แทบจะไม่อยากจะออกจากบ้านกันแล้วก็จะเห็นว่ากางเกงขาเดฟหรือกางเกงที่ไม่มีจีบอย่างเงี้ยเป็นกางเกงที่เชยมาก
แล้วถ้าเกิดว่าอีก5ปีข้างหน้าแฟชั่นเปลี่ยนไปเป็นทุกคนจะไม่ขาเดฟเอาละทุกคนจะใส่กางเกงขาบานหมดระเบียบของเกษตรศาสตร์ก็ต้องเปลี่ยนไปเลยคะใครที่ใส่กางเกงขาบานก็จะถูกหักคะแนน
ใช่เปลี่ยนไป อืมใช่ ก็ต้องเปลี่ยนไปตาม อืม จะถูกหักคะแนนนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่ามันใช้มาตรฐานอะไรแล้วก็แฟชั่นหรืออะไรเหล่านี้ฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงความนิยมมันมีการเปลี่ยนแปลง การที่การออกกฎนี่คือควรจะต้องเป็นออกกฎที่ค่อนข้างที่จะเป็นสากลหน่อยในสากลในที่หมายถึงว่าเวลาที่เป็นสากล
มันเป็นสากลไม่ได้ค่ะคุณอาจเพราะว่าในสากลโลกเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องแบบนักศึกษาค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
อืม ครับ อืม พักกันสักครู่ครับ